3 6
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพระเมขลา ชมความเก่าแก่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดอ้อมใหญ่ครับ พามาทำบุญอีกคือเก่าครับ วันนี้สิมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโน เขาบอกว่าอยู่ในวัดนี้ มาขอแล้วประสบความสำเร็จกันครับ แล้วก็หลวงพ่อขาวครับ เดี๋ยวพาไปชมครับว่าในวัดมีหยังให้ชมกันเนี่ยครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าท้าวเวสสุวรรณโน ไปพามากราบขอพร สวัสดีครับผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอีสานเที่ยวนัว จุดนี้ก็เป็นเอาดอกไม้ครับ
ธูป
ตามศรัทธาปะ ธูป
3 6 1
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพระเมขลา จุดนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณโนครับ
ต้องยึดจากบิ๊กซีอ้อมใหญ่
ส่วนด้านล่างก็เป็นบ่อปลาครับ ให้อาหารปลากันได้นะครับ ปลามีตัวใหญ่ด้วย ตรงนี้เป็นโบราณสถานวัดอ้อมใหญ่ครับ เป็นวิหารเก่าแก่ครับ หลวงพ่อเปิดฟ้านำโชค เปิดฟ้านำโชค อยู่ด้านหลังเจดีย์ของท้าวเวสสุวรรณครับ พาไปชมด้านในครับ พามาชมด้านในครับ เป็นวิหารหลวงพ่อเปิดฟ้า ตอนนี้เป็นรอยพระพุทธบาท วิหารหลังเก่าวัดอ้อมใหญ่ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา มีฮากไม้พร้อมพี่น้อง ฮากไทร นี่เจีย พี่น้อง ค้างคาว เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งครับ ที่เก่าแก่มาก เข้ามาร่วมทำบุญได้นะครับ ซอยบูรณะ ซอยรักษาของเก่าแก่ครับ ไปชมข้างบน เป็นไม้ครับ หลังคาเป็นไม้ผุพังไปเบิดแล้ว เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อเลยครับ ส่วนด้านหลังของพระบรมสารีริกธาตุก็มีแม่สุวรรณมัจฉา ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นปูเสื่อครับ พระบรมสารีริกธาตุ เจดีย์
เอาจุดไหนก่อน
ชมความเก่าแก่ครับ มีเสน่ห์มนต์ขลัง จะมีอยู่สองหลังครับ วิหาร ผมบ่แน่ใจว่าหลังนี้เขาเรียกหยัง เดี๋ยวเข้าไปชมภายในครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นโบสถ์เก่าครับ ตอนนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ เป็นโบสถ์เก่าครับ พาไปกราบหลวงพ่อขาวด้านใน พระอุโบสถเก่าแก่ ตัวนี้เป็นดอกไม้ เอาดอกไม้ไหว้ นี่ทำบุญประจำวันเกิดนะ เข้ามาชมด้านใน ด้านนอกของพระอุโบสถครับ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ชมอีกฝั่งหนึ่งครับ โบสถ์บ่มีหลังคานะครับ แต่เขาบูรณะใหม่ เฮ็ดหลังคาขึ้นมา บูรณะไว้ ส่วนตอนนี้ก็บ่พลาดครับ สำหรับนักเสี่ยงโชค เอาเลขแม่ตะเคียนทองกันได้นะครับ อยู่หลังวัดอ้อมใหญ่มีร้านกับข้าว ก๋วยเตี๋ยว กาแฟให้กินครับ มาเมื่อยๆ ก็แวะกินได้นะครับ มาทำบุญ จอดรถด้านในครับ พาชมแม่น้ำหลังวัดครับ วัดอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม น่ามาเที่ยวอยู่ครับ ที่วัดเนี่ย ทำบุญ ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ชมโบสถ์เก่าแก่ครับ ชมวิหารเก่าแก่ โบราณสถานเก่าๆ ครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ได้ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม